วัดครับ FC สวัสดีครับพ่อหยังครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ับ
พ่อหญิงสวัสดีค่ะ
ครับ
ยินข่าวว่าฝันดีต่องวดเนาะครับ FC เนาะ พี่หน้ามาดึงขาบอกเลขว่าซั่นครับเนาะ เป็นจังไดครับคุณพ่อหยัง งวดวังหันตัวใดก่อนนะครับ
902
คุณพ่อหยังบอก902บ่ครับ
แม่น
อ๋อเลขจังไดมาออก00ล่ะครับคุณพ่อหยัง
มันศูนย์นั่นแล้วมัน มาจากไหนบ่จังเอาออกศูนย์นะ
มาแนวใดจังออก00เนาะ
แม่น
พ่อหยังมีโชคอยู่บ่ล่ะครับคันว่ามีโชคจังไดเลยแนวใดล่ะครับ
ก็เอา เก้าหันขึ้นไปเป็นเลขหกก็เลยเอา62
ใส่ถือให้ FC เบิ่งเบิ่งครับเป็นแนวใดครับคือว่ามีโชคใส่ใส่หันมาเบิ่งครับ
เก้าหันหัวขึ้น
โอ้เข้าหันหัวขึ้น
แม่นเอาหัวลงหันหางขึ้น
โอ้ย
ก็เลยเอาสองมาใส่ก็เลยเป็น62
ก็เลยเป็น62เสียงดังจังหน่อยนะครับพ่อหยัง
ก็เลยเป็น62นะ หันหัวขึ้น
อืม ครับ ปีนหัวเลขเก้าขึ้นเป็นเลขหก
ก็เลย แม่นเป็นเลขหก
ตัดเลขศูนย์ออก
ตัดศูนย์ออก
ว้ายคือบ่บอก FC ที่แรกซั่นครับ เนาะ บ่บอก FC อัน ตำเลยว่าซั่น มันก็
ก็เลย 62 26
บ่ได้แล้วแนวนี้ ก็เลยได้62 26
แม่น
โอ้ยขอตรงๆซะคุณพ่อหัวหน้าผีเนาะครับ FC นี่ มันสิถูกละบาดนี่ให้แนวนี่ ก็แม่นอยู่คุณพ่อหัวหน้าผีกลับเป็นเนาะครับเนาะ
แม่น
<laughs> เอาแสดงความดีใจกับพ่อหญิงของเฮาครับ FC 62เพิ่นว่า เลข00ได้ซื้ออยู่บ่ล่ะครับคุณพ่อหญิง
ลดศูนย์บ่ได้เอาแล้วเอา01
โอ้ยซื้อ01นำบ่
แม่น
01มาแต่ไสล่ะครับ
มันผันเกี่ยวนะก็เลยเสือ
โอ้ก็ได้ซื้อ เอาบ่เป็นหยังครับมื้อนี้วันที่1ครับ FC งวดวันที่1เด้อครับบาดนี้1พฤศจิกายนพศ2567ครับ ฝันแนวไหนครับพ่อหญิงมาตามต่อเลยครับ FC
ผันว่าผีหน้ามาหา
ผีหน้าไม่ได้ใช้อีกครับบาดนี้
ผีหน้าอยู่หน้านี่ล่ะ
หน้าพ่อหญิงนี่บ่ครับ
แม่น
เอาคือมาดูเถอะล่ะครับ
มาเพิ่นว่าสิมาให้เลขให้เบอร์นี่ล่ะเพิ่นว่า พอยังมีโชคมีลาภแล้วเพิ่นว่า
เคยให้ถือยักเทื่อบ่ล่ะครับผีหน้านี่
ถูกอยู่ถูกอยู่
โอ้ยมาตามแนวไหนคือเม็ดเนาะครับ FC เอาเว้ามาเบิ่งครับประธาน FC เพิ่นมักนํครับ เนาะครับเนาะแนวทางครับ มักกะจัดขัดกะพานคือว่าล่ะครับผม ถ้าบ่มักก็บ่ต้องเอาเนาะพ่อหญิงเนาะ
แม่น
เอาเว้ารายละเอียดสู่ FC ฟังคร่าวๆได้ครับ
เพิ่นมา หาแล้วเพิ่นมาให้เลข
ครับ
ผีหน้าผีอยู่หน้านี่ล่ะ
เป็นลักษณะใดครับคุณพ่อหญิง
โอ้ยเป็นผีผู้เฒ่า
เป็นผีผู้เฒ่า
แม่น
อืม
เฒ่าผู้ชาย
ครับ
ดำเปื่อลือมา
อืมดำเลย
คนดำนางงมงงอมมานะ
ครับ
ดำปื้อๆมาหา
ครับ
มาสิให้เลขเพิ่นว่าสิให้ของดีเพิ่น ห่วยไม่สร้างว่าแต่น้อย ให้ต่องวดเลยเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นให้ต่องวดเลยเพิ่นว่า
ให้ต่องวดต่อวีกเลย
แม่น
อ้าโถู
บ่ให้เสียเวลาเพิ่นว่า
บ่ให้เสียเวลา
แม่น ให้ได้เงินได้ทองไปใช้เพิ่นว่า
อืม บ่ให้เสียเวลาเลย
แม่น
ให้รวยเลย
แม่น
ครับ จังไดอีกต่อครับบาดนี้
เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเอามือมาเพิ่นว่าเขียนเลขใส่มือให้
ครับ เห็นเลขใช้ในมือข้างไหนอีกครับ
ใส่ข้างขวานี่ล่ะ
ข้างขวาเลย
โอ้แม่นแม่นข้างซ้ายข้างซ้าย
เออ ข้างซ้ายข้างซ้าย
เขียนใส่ข้างซ้าย
อื ม
เพิ่นเขียนให้ สองโตวเลย
เห็นให้สองตัว
แม่น
ครับ
เพิ่นให้90เลย
90
90 เด็ดๆเลย
อืม 90
แม่น
ครับ
เพิ่นว่าให้ขายนาซื้อเลยส่วนนี้
ไอ้น่าซื้ออีกแล้ว
ให้ขายนาซื้อเลยเพิ่นว่า
โอ้
ทุ่มเลยเพิ่นว่า
ย ทุ่มเลย
บ่จังได๋ก็บ่เสียเพิ่นว่า
จังไดก็บ่เสีย
เลขเอามาแต่พุ่นได้ละกองสลากเพิ่นว่า
โอ้ไปกองสลากพุ่นบ่ครับนี่
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นได้มาแต่พุ่นเพิ่นว่า
ครับตัว
ได้มาแต่กองสลาก
ครับ
ซื้อขายนาซื้อเลยเด้อพ่อหญิงเพิ่นว่าจังซี่นะ
โอ้รู้จักฮอดซื้ออีก
แม่น ให้เพิ่นประจำอยู่นาเนาะ
ครับ อ๋ออิหยังก่อนครับ
เพิ่นอยู่นาเพิ่นอยู่ในต้นไม้ต้นบก
อืมเพิ่นอยู่ต้นบก
แม่น
อืม
เพิ่นอยู่หั่นเพิ่นตลอดนะ
กกบกใหญ่หน้าพ่อหญิงน่ะเนาะ
แม่นแม่น
อืมเห็นอยู่ต้นไม้ต้นนั้นครับรถผ่านมานั่นนะครับ
ก็เลี้ยงเกลือเพิ่นตลอด
บ่ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินไก่เพิ่นว่า
อืม
กินไก่กินไก่กินเหล้าเพิ่นว่า
ได้กินไก่กินเหล้า
แม่นแล้วก็ถือเลขงวดนี้ล่ะสิเลี้ยงว่า
อืมครับ
ถือแท้เพิ่นว่า
ครับ
เลขก็มาแต่กองสลากเลยเพิ่นว่า
มาแต่กองสลากเลย
แม่น
โอ้
อย่างใดก็บ่รอดเพิ่นว่า
บ่รอดเลย
บ่รอดเพิ่นเอามาแต่กองสลากเพิ่นว่า
ครับเอ้า FC
มันเสด็จไปกองสลาก
เสด็จไปกองสลากป๊าดโธ่เพิ่นไปกองสลากบ่แม่นเสด็จเด้คุณพ่อ
แม่น แม่นเพิ่นไปกองสลากพุ่นละ
เออ ไปกองสลากเนาะครับเนาะ
ไปเอาเลขมา
เออครับ
เขามาบอกพ่อหญิงเลย
ครับ
90ตัวเดียวเด้อเพิ่นว่า
90ตัวเดียว
แม่น
อย่าให้เอ้ยกลับหัวเป็นอีกเลข6นำแหน่จักหน่อย
เอาเป็น60ก็ได้
เออว่าหันยังกลับเนาะครับคุณพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ว่าหันก็ยังกลับเด้ ต้องพ่อหญิงนี่ เนาะครับนี่ ครับว่าหัน หมุนขึ้นเป็นเลข6ติบ่ 62
แม่น เป็นเลข62
โอ้ยครับบ่ได้หมุนแล้วพ่อหญิงครับ
แต่ว่า
ผิดพลาดทางเทคนิคแล้ว00เท่าว่า
แม่น
อ้ายมาแนวใดแนวนี่ ขาลอยเลยเด้อครับ
บัดนี้เพิ่นว่าบ่พลาดดอกเพิ่นว่าซื้อเลยเพิ่นขายนาซื้อเลยเด้อเพิ่นว่า
เบาแอมขาลอยเลย หายหน้าอีกแล้ว
ขายนาซื้อเลย
เอาครับ ลองเบิ่งกับพ่อหัวหน้าผีของเฮาครับเพิ่นมั่นใจอีกแล้วว่าซั่น
มันต่องวดเลยนะเพิ่นไปเอามาแต่กองสลากเพิ่นว่า
สามตัวมีบ่ล่ะครับพ่อหยัง
สามตัวบ่ได้
บ่ได้
บ่
อืม
เพิ่นได้มาแต่กองสลากได้เลขเพิ่นว่า
เออครับครับครับเอ้ากองสลากกับกองสลากครับ ลองเบิ่งครับ FC เนาะ มีหยังอีกครับคุณพ่อสิให้เสือลาย
ก็บ่มีหยังแล้วเนาะขอให้ แต่ว่าหันขึ้นหันขึ้นก็เป็น60 ก็ได้
เขียนมา
ครับเอาเขียน60ไว้นำนะ FC แอดมิน
ครับขึ้นครับลงนะ
ครับขึ้นกลับลงเนาะครับเนาะ เลข00เห็นมาแต่ไสล่ะครับพ่อหยังครับ
ก็ฮู้กันแล้วมันเวลาทั้งเทื่อมันก็ลุยออกมา
โอ้ยมันหลุยออกมามันบ่หลุยมานี่เป็น10
<laughs>
20ปีเลยครับ 00นี่
แม่นแม่นอันวิ่งก็วิ่งศูนย์
วิ่ง0อีกบ่ครับนี่
แม่นวิ่งศูนย์เลย
ให้วิ่ง0เอาลองเบิ่งครับ วิ่ง0วิ่ง0บนหรือล่างล่ะครับพ่อหยัง
มันสิมาบนแหล้ว
ว่าสิมาบนบ่ครับ
แม่น
เอ้ากันไว้ทั้งสองก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ FC บ่ว่าสิเป็นบนเป็นล่างครับลองเบิ่งครับ พ่อหญิงครับพ่อใหญ่เสือลายของเฮาครับ FC รอตลอดคือเก่าล่ะเรา ผู้สาวก็มักหลายว่าซั่น เนาะครับเนาะพ่อหญิง ครับผมขอบคุณที่หลายครับคุณพ่อครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ คุณพ่อยัง
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลข
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อยังค่ะท่านผู้ชม9090กัน60ไว้นำแน่ค่ะท่านผู้ชมเลขเก้าก็เลขหกมันตัวเดียวกันเนาะคะเนาะถ้าให้วิ่งก็วิ่งศูนย์ค่ะท่านผู้ชม ประจำวันที่1พฤศจิกายน67ค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม สาธุสาธุ
ครับ